สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ช่อง อีฟchanncl นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่องคุณป้าขี้เมากัน จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เฮ้ยวันนี้ออกไปไหนดีนะออกไปเที่ยวดีกว่า เอ๊ะแต่ว่าไปเนี่ยฉันแต่งตัวสวยไหมทุกคนนะฉันแต่งตัวเลิศไหม วันนี้เนี่ยสงสัยเดี๋ยวนี้ฉันน่าจะต้องได้แบบทำอาหารกินเองแล้วล่ะ เพราะว่ายายแต๋วเนี่ยทำอาหารไม่เห็นจะอร่อยสักกันนิดนึงเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวเค็ม ไม่เห็นจะอร่อยแพงก็แพงเฮ้ยทำไงดีแต่จะว่าไปฉันก็หิวน้ำเหมือนกันนะ ไปกินร้านยายแต๋วก็ได้ถึงจะไม่อยากก็เถอะคุณป้าพูดถึงหนูหรอคะเปล่าป้าไม่ได้พูดงั้นก็เชิญนั่งเลยค่ะคุณป้า วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาบ้างไม่มีค่ะโอ้ยงั้นเอาเป็นชามะนาวก็ได้ โอเคคุณป้าสั่งเองนะคะอย่ามาบ่นให้หนูนะโอเค ทำไมมันเปรี้ยวจังเลยเนี่ยใส่มะนาวกี่ลูกเนี่ยก็ป้าสั่งชามะนาวป้าจะให้มันหวานหรือไง ก็มันเปรี้ยวเกินก็ป้าสั่งตั้ง3ลูก จะไม่ให้มันเปรี้ยวได้ไงคะ เฮ้ย ไม่เห็นจะอร่อยเลยของใหม่ก็ไม่มี ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมด50 บาทฮะ50 บาทแพงเกินไปไหมเนี่ยมันของแพงอะค่ะคุณป้า เดี๋ยวฉันเอาเงินให้นะ งั้นนี่เอาไปเลยโอเคค่ะคุณป้า เฮ้ยฉันคราวหลังนะฉันจะไม่มาเกณฑ์ละ โอ้โหแค่ชามะนาวอันเดียวเองราคาก็ตั้งแบบ50 บาทกว่าเลย บอกแล้วร้านยายแต๋วนี่มันแพงเอ๊ะนี่ยายเจี๊ยบนี่นะ ไปหายายเจี๊ยบดีกว่านี่เจี๊ยบอะไรคะคุณป้านี่จะแต่งตัวออกไปไหนเนี่ยก็แต่งตัวไปทำงานนี่คุณป้าโอ้ยแล้วดูการแต่งตัวมาใส่กระโปรงสีชมพูแบบ แล้วก็ดูผมดิจะออกไปหาผู้ชายใช่ไหมเนี่ยโหคุณป้าบ้าเหรอคะนี่หนูจะออกไปทำงานหนูลืมซักเสื้อผ้าเนี่ย โมยสงสัยจะเป็นคนขี้เกียจน่าดูเอาแค่หนูลืมซักเสื้อผ้าแค่นี้ว่าหนูขี้เกียจเหรอคุณป้านี่ก็เมาแล้วคนอื่นเขาไปเรื่อยอะไม่สนใจเขาเลยก็ป้าหวังดีนะป้าถึงมาบอกอย่างนี้เนี่ยป้าหวังดีหรือคิดร้ายกันแน่โหยเธอนี่เถียงคำคนผู้ใหญ่นั่นเนี่ย ก็หนูชอบเถียงอะค่ะคุณป้าจะมีอะไรหรือเปล่าจะให้หนูแต่งตัวเฉยๆเหมือนคุณป้าเหรอไปทำงานเขาน่าจะว่าให้หนูผู้ดีเลยหรอกฮะนี่แกว่าฉันแต่งตัวเชยเหรอก็ใช่ไงคะแต่งตัวเชยเหมือนคุณป้าเนี่ย โธเธอที่เถียงคำฉันไปเรื่อยนะเธอนี่ เฮ้ยหนูรีบไปอะค่ะนี่เธอจะรีบไปไหนเนี่ยเธอจะรีบไปหาผู้ชายเหรอก็หนูรีบไปทำงานอะคุณป้าที่ก็พูดเลอะเกินไปเฮ้ยแล้วที่แกมาตำฉันทำไมเนี่ยขอโทษค่ะคุณป้าหนูรีบค่ะโอ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเด็กสมัยนี้ เถียงคำผู้ใหญ่ไปเรื่อย ว่าแต่วันนี้ไปเมาเรื่องใครอีกดีไม่เห็นจะสนุกเลยการได้เมาเรื่องคนอื่นแล้วเขาเชื่อนี่คือแบบมีความสุขมีความสุข ไปเที่ยวแถวนี้ดีกว่าเผื่อมีคนอยู่บ้าน วันนี้เนี่ยก็น่าจะมีคนอยู่บ้านไปเลย จุกๆเลย <laughs> เฮ้ยทำไงดี ฉันก็เมาเกือบจะทุกคนแล้วนะ ในหมู่บ้านนี้เนี่ย เอ๊ะ นั่นมันนะ ต้อมกับบีนี่นะ เอ้า วันนี้ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ นี่นี่นี่ต้อม อะไรครับคุณป้า วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ เป็นคนขี้เกียจนะเนี่ย ไม่ไปโรงเรียนเนี่ย แล้วคุณป้าจะถามอะไรเลอะเลือนไปแปลกๆ ก็นี่วันอาทิตย์ป้าจะให้ผมไปยังไงครับเนี่ย อ้าว ก็ไปเรียนพิเศษยังไม่ไปเหรอ แล้วพ่อแม่เธอไปเนี่ยอย่าปล่อยให้เธอมาเล่นสองคนกับน้องอยู่เนี่ย เอาพ่อแม่ผมเขาก็ไปทำงานแล้วก็บอกให้ผมเนี่ย เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหาเจ๊แต๋วเนี่ย เอาแล้วมาด่าฉันทำไมเนี่ย ฉันหวังดีนะแล้วมาเถียงคำผู้ใหญ่นี่ เด็กไม่ดีนะเธอเนี่ย ก็คุณป้าน่ะเมาคนอื่นไปเรื่อยเลยฮู้ ไม่ไหวจริงๆคุณป้าเนี่ย เอ้า แล้วเธอจะด่าฉันทำไมเนี่ย ฉันหวังดีกับเธอนะเนี่ย เดี๋ยวก็มีบางคนมาลักพาตัวเธอพวกเธอไปหรอก โอ้ไม่ไหวจริงๆเด็กสมัยนี้เถียงคำผู้ใหญ่ไปเรื่อย เอ้า แล้วป้าจะให้ผมยังไงเนี่ย ผมเนี่ยกำลังทำนู่นทำนี่อยู่ป้าก็มาบ่นใส่ผมเลยเนี่ย ป้าไม่ต้องไปสนใจ เฮ้ยแกกลับมานะอย่าไปเถียงฉันนะ ฉันจะบอกพ่อแม่เธอเลยนะ บอกก็เชิญเลยครับ เฮ้ย ทำไมพี่ถึงไปทำอย่างนั้นกับเขา ก็ป้าคนเนี้ยเขาเมาแล้วคนอื่นไปเรื่อย แถมเนี่ยไม่มีใครชอบหรอก แล้วพี่จะไปไหน ไปสนามเด็กเล่นอีกทางนึงไง ไม่ไหวเลยจริงๆคุณป้าคนนี้นี่ โอเคโอเคค่ะ งั้น เฮ้ย ทำไงดี ไม่ไหวเลยจริงๆ เด็กสมัยนี้ ด่าผู้ใหญ่ไปเรื่อย วันนี้ไปไหนดีวะ แถวนี้ก็เราก็มาเมาไปหมดแล้วจนไม่มีใครอยากจะฟังแล้วเห็นแล้วก็แบบ เดินหนีไปหมดแล้ว เฮ้ย ทำไงดีไม่มีใครให้เมาละ ไปแถวๆนี้ดีกว่าเผื่อมีคนให้เราเมาสนุกสนุกปากซะด้วย บ้านหลังนี้ก็ไปแล้ว บ้านหลังนี้ก็ไป เอ้ย นั่นมันนะ เอ้า จอร์จนี่นะ เอ้า ทำไมยังไม่ไปโรงเรียนเนี่ย นี่จอร์จเอาอะไรครับคุณป้า ทำไมไม่ไปโรงเรียนเนี่ยสายขนาดนี้แล้วเพิ่งจะไปโรงเรียนเองเหรอ ผมกำลังจะไปอยู่เนี่ย แล้วดู การแต่งตัวไว้ผมยาว ไม่ไหวจริงๆเธอนี่ เอาแล้วป้าจะไปยุ่งเรื่องของผมทำไมเนี่ย โหก็ป้าหวังดีนะผมไปแล้ว แกจะพึ่งไปนะผมเนี่ยไปให้โง่เลยดิ ยืนฟังคุณป้าบ่นอยู่ตรงนี้อ่ะ เอาแล้วแกจะไปนะเนี่ย ก็ไปโรงเรียนไง ป้าจะไม่ผมไปเลยเหรอ เอาก็กลับมา กลับไปให้โง่ละดิ เฮ้ย ไม่ไหวเลยจริงๆ ป้าคนนี้ เมาเรื่องคนอื่นไปเรื่อย เอ้ย สอดรู้สอดเห็นนะ ไปโรงเรียนดีกว่า นี่ก็สายละ นี่ไงไม่ค่อยจะมีใครมาเลย โอ้โห เถียงคำผู้ใหญ่เอ้ย ไม่ดีเลยจริงๆเด็กสมัยนี้ไม่รู้มันคนอื่นนี่เขาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย บ้านแถวนี้เนี่ยเราก็เมาเรื่องคนอื่นเขาไปหมดละทำไงดี วันนี้ก็จะพอแค่นี้เนี่ย ฉันก็ไม่หยุดเลยนะ ไม่ไหวเลยจริงๆ แค่นี้อ่ะ ฉันเนี่ยก็ไม่ได้อ่ะ ไม่อยากกลับบ้านอ่ะ ไปที่แบบยูมาร์ทดีกว่า เผื่อยายเปียกเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ร้านราเมงจะว่าไปเนี่ย ร้านราเมงนี่ก็ไม่เปิดสักที รอกินมาตั้งนานละ ไม่เห็นจะมีคนทำอะไร แล้วจะรอดูนะว่าจะมีลูกค้าสักกี่คนเนี่ย น่าจะแบบ เป็นคนที่เสิร์ฟเมนูช้านะเนี่ย เปิดร้านก็ช้า ไปแอบดูเลยดีกว่าว่าเขาทำอะไรอยู่ แถมสีร้านนี่ก็โทรมๆแปลกๆ เฮ้ย ไปดูหน่อยดีกว่า โอ้ อะไรเนี่ย พ่อค้ากำลังหั่นผักเหรอ นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วนะยังหั่นผักไม่เสร็จอีก เฮ้ย ไว้อาทิตย์หน้าฉันค่อยมากินก็แล้วกัน อาทิตย์นี้น่าจะไม่สะอาดน่าดู เอาแบบไม่ใส่ถุงมือด้วยนะ เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆ คนสมัยนี้หลอกคนไปเรื่อย เฮ้ย ถึงละ อ้าว สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ วันนี้ฉันจะมาซื้ออะไร แบบฉันหิวข้าวอ่ะ ฉันจะซื้อ ก็ซื้อเลยค่ะคุณป้าค่ะ มีอะไรใหม่ๆไหม ไม่มีค่ะ พรุ่งนี้นู่นเขาถึงเอามาส่ง โอเค โอเค งั้นเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ข้าวปั้น จะว่าไปเธอทำไมแต่งหน้าหนาจังเลยเนี่ย ก็ฮะ คุณป้าพูดให้หนูไปดูตัวเองดูที่แต่งหน้าหนากว่าหนูอีก นี่เธอฉันหวังดีนะ ฉันมาพูดอย่างนี้ให้เธอเนี่ย หวังดีหรือคิดร้ายคะเนี่ย แล้วมาดูพูด ซื้อแล้วก็มาพูด เอ้ย ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมด 20 บาทฮะ แค่อันนี้อันเดียวก็ 20 บาท มันจะแพงเกินไหมเนี่ย ไม่แพงค่ะคุณป้า เฮ้ย เดี๋ยวฉันเอาเงินให้ แต่ฉันเนี่ยก็ว่าอยู่นะ แค่ทำไมแต่งหน้าหนาจังเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้เครื่องสำอางมือสองหรอกละมั้ง คุณป้า แบบคุณป้าพูดให้หนูไม่ดูตัวเองเลยนะคะ เอ้า แล้วจะทำไม คุณป้าออกไปจากร้านหนูเลยค่ะ เอ๊ะ ยายนี่นี่ไล่ฉันเลยเหรอ ใช่ค่ะ หนูไล่คุณป้าเนี่ย ออกไปจากร้านหนู ได้ งั้นฉันจะไปประชื้นร้านของแกอีกเลย เชิญค่ะคุณป้า ไม่มีใครต้อนรับคุณป้า ยายนี่กล้าไล่ฉันออกมาเฉยนะ ไม่เห็นจะสนุกเลยวันนี้ ออกไปเที่ยวไหนดี ไม่เห็นจะมีใครให้เมาเลย เอ้า นี่จีจี้ไม่ต้องมายุ่งกับหนูค่ะคุณป้าคะ <coughs> เอ้า ทำไมยังไม่ได้พูดอะไรก็ไล่ฉันละ กลับบ้านดีกว่า ก็เป็นกันบ้างคะกับเรื่องนี้ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง อีฟchanncl ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ